สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot by Chuleekorn นะคะ วันนี้แม่หมอได้ไพ่สำรับใหม่มา มาให้ไพ่สำรับนี้นะคะ ช่วยอ่านพลังงานของพวกคุณ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับพวกคุณ พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบน หรือครูบาอาจารย์รวมถึงเทวดาประจำตัว ไม่ว่าจะเป็นพลังงานอะไร ใด ๆ ที่เขาคอยช่วยเหลือคุณคอย support คุณ ก็ขอให้เขาส่งพลังงานผ่านไพ่สำรับนี้นะคะ มาเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันเลย ชื่อสำรับไพ่ ชื่อนี้นะ แม่หมอซื้อจากร้านคุณดีมนะคะ ดีม เอ่อ Magician Tarot ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ขอดูพลังงานของพวกคุณกันก่อน ขอดูพลัง ว้าว ขอดูพลังงานของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ พลังงานของคุณได้ราชาถือเหรียญ ราชาถือเหรียญ สิบดาบ แล้วก็เด็กถือดาบ ขออีกหนึ่งใบนะ ขออีกหนึ่งใบ แล้วก็เก้าดาบ มีพลังงานของใครบางคนที่ช่วงที่ผ่านมาคุณรู้สึกดีนะ คุณรู้สึกโอเค คุณรู้สึก เรียกได้ว่ามั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เพียบพร้อมอะสบายอกสบายใจ แล้วมันเกิดเหตุการณ์พลิกผัน มันเกิดเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ ถึงมันจะไม่โอเคเท่าไหร่ ถึงมันจะทำให้คุณเปลี่ยนสถานะ จากสถานะใดเป็นอีกสถานะหนึ่งอะ จากสถานะหนึ่งเป็นอีกสถานะหนึ่งอะนะ แต่มันก็ทำให้คุณเอะใจ ถ้าคนที่เคยมีชีวิตที่ดี เคยมีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ เคยมีชีวิตที่ดีกว่านี้ และณตอนนี้ทุกอย่างมันเปลี่ยน ไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์อะไร เจอคนหักหลัง เจอความผิดพลาดของตัวเอง เจออะไรก็แล้วแต่ที่คุณถูกจับเข้ามาอยู่ในสถานการณ์แย่ๆ ที่คุณคิดอยู่ว่ามันแย่ คุณรู้สึกว่ามันน่าเครียด น่ากังวลมากๆ จะเอายังไงต่อ ชีวิตมันจะเป็นยังไงต่อ ชักเริ่มสงสัยกับชีวิตซะแล้ว ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพราะเด็กถือดาบอะ เด็กถือดาบอะ คุณ โอเค ตอนแรกคุณโวยวาย ตอนแรกคุณเศร้าใจ ตอนแรกคุณแบบล้มเลยอะ ล้มเลย แล้วก็เสียน้ำตา แล้วก็เฮิร์ตทุกอย่างอะ แต่ณตอนนี้แม่หมอเห็นถึงความเอะใจในชีวิต คือเริ่มสงสัยเลย เอ๊ะ ทำไมมันเกิดอะไรขึ้นกับเรา ทำไมมันต้อง ต้องเกิดขึ้น นี่แหละ ต่อมปัญญามันเกิด ต่อมปัญญาของคุณมันถูกกระตุ้น ใต้สำรับเป็น The Lover The Lover The Magician The Lover The Magician แล้วก็ห้าถ้วย สี่ถ้วย เด็กถือเหรียญ เอาจริงๆ คุณนะ แม่หมอว่า จะต้องเจออย่างนี้ก่อน เพื่อที่จะได้รู้ว่าตัวเองชอบอะไรรักอะไรและทำอะไรได้ดีที่สุด เหมือนเขาล้มโต๊ะ ถ้าคุณเจอสถานการณ์ที่แบบพลิกผันเลยนะ เหมือนเขาล้มโต๊ะคุณ เดี๋ยวต้องขออภัย เสียงนิดนึง เดี๋ยวแม่หมอ พอดีแม่หมอยังต่อเติมบ้านไม่เสร็จ ก็ถ้าไม่มีเสียงแทรกอะไรเข้ามาด้วยก็ขออภัยด้วยนะคะ อ่ะ พูดถึงไหนแล้ว พูดถึงไหนแล้ว พูดถึงว่าคุณต้องเจอสถานการณ์นี้เพื่อที่จะทำให้คุณได้เจอสิ่งที่คุณรัก สิ่งที่คุณชอบ และมันใช่สำหรับคุณจริงๆ นี่คือสถานการณ์ที่ไพ่อยากจะบอก อยากที่จะพูดคุยเกี่ยวกับพลังงานของคุณนะ เพราะว่าถ้าคุณเกิดรู้สึกสงสัยตัวเองแล้วว่าทำไมเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น ทำไมเราต้องเป็นแบบนี้ นั่นแหละ มันเป็นเรื่องที่ดี เป็นสิ่งที่ดี เพราะคุณจะได้เริ่มต้นใหม่ คุณอาจจะถูกเคลียร์พลังงานที่ไม่ใช่ออกทั้งหมด คุณอาจจะรู้สึกว่าทำไมจักรวาลภาคที่สิ่งที่เราต้องการไป เรามีเงินแล้วนะ แล้วทำไมมันหมดไป มันทำไมมันมี เอ่อ จุดทำให้ เอ่อ เขาเรียกว่ามีเงินอะไหลออกไปอะไรอย่างเงี้ย แสดงว่าคุณจะต้องถูกเคลียร์ สิ่งนั้นนะมันไม่ใช่ ขืนปล่อยให้คุณใช้ชีวิตแบบนั้นต่อไปอะ ลังแต่จะ เอ่อ แย่ลง เออ มันก็เหมือนดินพอกหางหมูไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จักรวาลบอกพอแล้วเธอ พอแล้ว ฉันจะให้เธอตื่นเดี๋ยวนี้เลย เธอจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้น เธอจะได้ตั้งสติสักที เธอจะได้เข้าสู่กระบวนการสักทีหนึ่ง นี่คือพลังงานของคุณที่ออกมาที่ที่สื่อสารออกมาจากจากหน้าไพ่นี้นะคะ เป็นยังไงบ้าง พลังงานตรงไหม สิ่งที่เจอกับคุณน่ะตรงไหม ก็คอมเมนต์บอกแม่หมอได้นะ แม่หมอว่าไพ่สำรับนี้น่ารัก พลังงานดี พลังงานน่ารัก พลังงานนุ่มๆ พลังงานดูอ่อนโยนนุ่มๆ แต่ทำงานแบบจริงจังนะ แล้วมาดูว่าไพ่อยากจะบอกอะไร เกี่ยวกับตัวคุณอีก สี่ดาบ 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 อัศวินถือถ้วย อัศวินถือถ้วย เก้า ไม้เท้า เก้า ไม้เท้า แล้วก็ The Chariot แล้วก็หนึ่งเหรียญ ใต้สำรับเป็น The Devil The Devil เจ็ดถ้วย The Tower The Hierophant The Devil เจ็ดถ้วย The Tower The Hierophant สิ่งที่ไพ่อยากจะเอามาบอกเพิ่มเติมนะ อย่าไปเครียดนะ อย่าไปวิตกกังวล มันอดไม่ได้หรอกเนาะแม่หมอ แม่หมอจะพูดว่าอย่าไปเครียดนะ อย่าไปวิตกกังวลนะ แม่หมอก็พูดไปอย่างนั้นแหละ อะไรอย่างเงี้ย <laughs> คุณอาจจะพูดกับแม่หมอแบบนั้นก็ได้ว่าคนเรามันห้ามยาก เมื่อเจอสถานการณ์ จริงๆแม่หมอเข้าใจ เพราะในช่วงที่ ตัวแม่หมอเองก็ผ่านอะไรมาค่อนข้างเยอะอะ ช่วงที่เจอวิกฤตจริงๆ บางทีถ้าคุมสติไม่อยู่อะ เราก็เตลิดเปิดเปิงในในด้านของเดวิลนั่นแหละ เสียใจน้อยใจเศร้าใจโมโหโกรธชีวิตตัวเอง พานไปหมดอ่ะ พานไปหมด แต่มันก็ไม่ใช่สิ่งที่เป็นคำตอบ ที่ใช่สำหรับเรานะ คือเราพาน คือเรา <coughs> ใช้ชีวิตแบบ โมโหหรือโกรธเกรี้ยวตัวเอง โกรธเกรี้ยวคนอื่นไปตลอดเนี่ย มันก็ทำให้เราทุกข์ใจตลอด ดังนั้นในสิ่งที่ไพ่ออกมาบอกวันนี้ก็คืออะไรที่มันผ่านไปแล้วปล่อยวางมันเถอะ ผ่านไปมันเป็นอดีตไปละยังไงซะเราก็ย้อนเวลากลับไปไม่ได้ มันต้องมีข้อดีสิ ทุกคนอาจจะพลาดนะว่าบางทีเจอคนรักหักหลัง เจอเพื่อนหักหลัง เจอ วิกฤตเศรษฐกิจ เจอชีวิตอะไรอย่างเงี้ย เราจะไปมองแต่มุมมันที่มันไม่ดีใช่ไหม จริงๆแล้วมันมีข้อดี ในดีมีเสียในเสียมีดีหลวงพ่อชาบอกคำนี้แม่หมอจำมาตลอดสิบกว่าปี ในดีมีเสียในเสียมีดี แล้วแม่หมอก็มองอยู่ในจุดนั้น แล้วมันเห็นจริงๆอ่ะ มันเห็นข้อดีจริงๆคุณ ทุกครั้งเลย แม่หมอหมดตัว แม่หมอตกอับ ในข้อดีมันคืออะไรอ่ะ ไม่มีตังเลยหมดตัวตกอับติดลบด้วยซ้ำอ่ะ ข้อดีมันคืออะไร คือการได้เข้ามาหาตัวเองละ ไม่ได้อยู่ลอยไปลอยมาในสังคมรอบตัว เราถูกผลักให้เก็ตกับชีวิต แล้วก็ถูกผลักให้หันกลับมาเข้าหาตัวเองมากขึ้น ทีนี้เรามาตั้งหลัก เรามามีสติมากขึ้นในการใช้ชีวิต เรามารู้จุดบกพร่องจุดอ่อนของเรา ว่าเออเราบกพร่องเรื่องอะไรมันถึงเกิดเหตุการณ์นั้น มันต้องมีมันต้องมีข้อบกพร่องอ่ะ มันไม่มีอะไรที่อยู่ดีๆก็เจอเรื่องอย่างนั้น และบางครั้งอ่ะมันก็เป็นเรื่องที่ปกติที่มนุษย์โลกจะต้องเจอกันทุกคน แต่เรารู้สึกว่า เอ่อ ทำไมต้องเป็นเรา ทำไมเราต้องเจอสถานการณ์นี้เนี่ย มันมองในแง่สั้นๆ แต่ถ้ามองยาวๆแล้วเราเข้าใจบางเรื่องนะ ถ้าเรารู้สึกว่าเออ เอ่อ เกิดแก่เจ็บตายพลัดพรากเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์อะทุกคนจะต้องเจอเลย เราก็จะเข้าใจเออมันไม่ใช่แค่เราคนเดียว นี่แหละคือความเสียใจ ที่มันเกิดขึ้นกับมนุษย์คนคนหนึ่งที่ที่เขาที่เขาเป็นที่เขาเจอ ความเสียใจมันเป็นลักษณะนี้ นี่เราเรากลับมาทบทวนเราก็ได้ข้อดีแล้วว่าเออ เราต้องเข้มแข็งอะและทุกคนที่ผ่านมาได้อะ ที่ผ่านเหตุการณ์เหมือนกับเราเนี่ยเขาก็ยังใช้ชีวิตได้อะเขาก็ยังเข้มแข็งได้อะตัวเราก็เช่นกัน เวลาเท่านั้นอาจจะอาจจะช่วยคุณได้ ว่าคุณจะรู้ตัวเองว่าคุณเข้มแข็งขนาดไหน แล้วก็อย่างสุขภาพ พอโอเค พอมันไม่โอเค ชีวิตตกอับชีวิตอ่ะมาสุขภาพป่วย ป่วยก็ แม่หมอก็ไม่ฟูมฟายอีก ไม่ไม่รู้สึกว่าอย่าอย่าไปมองในแง่แบบโอ้โหชีวิตทำไมรันทดถ้ามองในแง่นั้นนั่นโห ไม่น่าอยู่เลยโลกมนุษย์ใบนี้ แต่แม่หมอก็โชคดีที่ว่า ไปเล็งเห็นข้อดี ไปเล็งเห็นว่าได้ไปได้เจอคุณหมอดี ไปเจอคุณหมอยังมีโรงพยาบาลให้เรารักษา เออเดี๋ยวนี้ยังมีโรงพยาบาลให้เรารักษา แล้วก็ ถึงแม้จะต้องไปเอ่อใช้ระยะเวลานานมากในการรักษาก็ตาม แต่คุณหมอใจดี คุณหมอพูดดีแล้วมันจะมีข้อดีอ่ะที่แม่หมอยกตัวอย่างเนี่ย คุณก็เช่นกันนะ ถ้าคุณเจออุปสรรคและปัญหาเท่ากับคุณกำลังถูกเคลียร์ energy ที่มันไม่ใช่สำหรับคุณ คุณจะต้องเก็บ ทุกเอ่อความรู้หรือข้อผิดพลาดในเหตุการณ์ที่มันเจอขึ้นที่มันเกิดขึ้นน่ะ ที่มันที่คุณเจออ่ะ คุณจะต้องวิเคราะห์ให้ดีว่ามันพลาดอะไรไป ถ้าเกิดมันมีความเสียใจมันต้องพลาด มันมีแค่นั้นนะเรายอมรับมันได้หรือเปล่าว่าเราพลาด และส่วนใหญ่เราจะยอมรับไม่ได้อะส่วนใหญ่เราจะไม่ยังไม่จะไม่โทษตัวเองว่าเราผิดอะเอาจริงๆถ้าเราเกิด ถ้าเรากล้าพอที่จะโทษตัวเองนะแล้วเปลี่ยนตัวเองใหม่อะคุณจะโตได้ไวกว่าคนอื่น คุณจะแก้แล้วก็พลิกสถานการณ์ที่ที่มันแย่ๆได้ไวกว่าคนอื่น นี่คือเรื่องจริง เราต้องรู้ข้อผิดพลาดของตัวเองก่อน เราต้องแก้ไขให้มันถูกจุดอะ เหมือนรถเหมือนทุกอย่างโทรศัพท์เหมือนคอมพิวเตอร์อะมันมีปัญหาตรงไหนเราก็ต้องไปแก้ที่ตรงนั้นน่ะ เรามัวไปแก้ไม่ถูกจุดอยู่ตลอดเวลามันก็เสียอยู่อย่างนั้นน่ะ มันก็เกิดเหตุการณ์เดิมๆอยู่อย่างนั้น ดังนั้นคุณจะต้องแก้ให้ถูกจุด คุณแก้ได้ เพียงแค่คุณหันกลับมาที่ตัวเองเนี่ยแหละ ปัญหาทุกอย่างมันอยู่ที่เรา เอาจริงๆคุณ ถ้าเปิดใจนะ ไม่มีวางอัตตาลงนะ แล้วก็เปิดใจนะ ว่าปัญหาทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเรานี่แหละ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับเราเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเรา มันอยู่ที่ตัวเราจริงๆ แล้วถ้าเป็นเป็นปัญหาที่คนอื่นสร้างอะ บางคนบอกว่าถ้ามันเป็นปัญหาที่คนอื่นสร้างอะ เราก็ไปทุกข์ใจเพราะปัญหาที่คนอื่นสร้าง แล้วเราเดือดร้อนกับเขาหรือเปล่า ถ้าเราเดือดร้อนด้วย เราก็ต้องวนกลับไปหาตัวเอง เออ เรา เราเอออหอหมกไปกับเขาเองตอนแรกอะ ตอนแรกเราก็คิดว่ามันดีอะ เออ ตอนแรกเราก็คิดมันมันดี สมมติว่าการลงทุนกับใครสักคนหนึ่ง เราก็คิดว่ามันดีตอนแรกเรายอมอะ ไม่ได้ ไม่ได้มีใครเขา มาบอกกับเราว่า เออ เออ คล้ายๆว่ามาบังคับขู่เข็นหรือมาขโมยเงินไป เราเป็นคนหยิบยื่นให้เขาเอง และใน ในเมื่อเขาทำไม่ ทำพลาดแล้วเขาทำไม่ดี มันเกิดข้อผิดพลาดแล้วเงินเราก็สูญไปกับเขาด้วยเนี่ย เราก็ต้องมาพิจารณาว่า เออ ตัวเราเองพลาดไปเราไว้ใจคนง่ายเกินไป ดังนั้นเงินที่เราหามาได้เนี่ย เราหามาได้เราก็หาใหม่ได้ ไม่ต้องไปเสียดาย มันยังไงมันก็เอาไปไม่ได้อยู่แล้ว ในเมื่อเราจากไปบนโลกใบนี้เราก็เอาไปไม่ได้อยู่แล้ว ยังไงเอาสร้างใหม่ สร้างใหม่ เราสร้างใหม่ มีกำลังใจ บอกกับตัวเองแบบนั้น มีกำลังใจ ให้กำลังใจตัวเองแบบนั้น แล้วคุณก็ผ่านอะไรมาเยอะคุณก็ทำได้ คุณเสียเงินหนึ่งล้านบาทไป คุณก็หาใหม่ได้ อย่าคิดว่าอายุเยอะแล้วหาไม่ได้ หาได้ เผลอๆความสุขความสบายใจของคุณมันมีมากกว่านั้นด้วยซ้ำอ่ะ มันมีมากกว่าการที่แบกอะไรบางอย่างไว้ แล้วคุณจะเข้าใจว่าบางสิ่งบางอย่างอ่ะ มันไม่จำเป็นเลยกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น แล้วคุณได้มารู้จิตรู้ใจตัวเอง ได้มารู้ว่าเออ ฉันต้องการอะไรกันแน่ ชีวิตมันคืออะไรกันแน่เนี่ย มันคุ้มค่ากับการแลก แต่เพียงแค่ขอให้คุณเห็นข้อดีของมันเท่านั้นเอง ถ้าคุณเห็นข้อดีปุ๊บคุณพลิกชีวิตได้ดี ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่คุณพลิกฟื้นได้ เอ่อ แม่หมอเคยอ่านประวัติคนที่ประสบความสำเร็จทั่วโลกเลยนะ แมคโดนัลล์เขาก็เริ่มต้นตอนอายุสี่สิบกว่าๆ แล้วก็ใครอีกหลายๆคนก็ห้าสิบกว่าๆ แล้วก็มีใครอีกอะที่โอ้เยอะหลายคนมากๆ เพราะแม่หมอชอบสมัยก่อนนะแม่หมอชอบอ่านชีวประวัติของคนที่เขาประสบความสำเร็จ แม่หมออยากจะดูมุมมองความคิดของพวกเขาว่าเขามีความคิดอะไรที่แตกต่างกันออกไปจากพวกเราธรรมดาหรือเปล่า หนึ่งที่แม่หมอเห็นเลยคืออายุไม่เกี่ยวเลย สองคือการที่กล้าที่จะเปลี่ยนตัวเอง สามคือการที่จะแบบว่า เออ กำลังใจอะที่แบบเฮ้ยฉันเริ่มต้นใหม่ได้ ฉัน ฉันทำได้อะไรอย่างเงี้ย นี่คือส่วนที่ ที่แม่หมอไปซึมซับจากคนที่เขาประสบความสำเร็จมานะ โอ้ยเยอะ เยอะมากๆเลยอะคนที่ทำเรือเดินสมุทรใครต่อใครอีกเยอะมากๆเลยอะจริงๆถ้า ถ้าคนที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้หา อืม ประวัติ ไม่ ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวนี้จะมีหนังสือหรือเปล่า เพราะแม่หมอก็น่าจะเกือบยี่สิบปีแล้วล่ะ ที่ ที่ ที่ซื้อหนังสือพวกนี้มาอ่านอะ เดี๋ยวนี้มันก็จะเป็นยุคใหม่เนาะ เดี๋ยวนี้จะเป็นยุคใหม่ เป็นคนรุ่นใหม่ๆ ก็ศึกษาได้นะ ศึกษาได้ อืม น่าจะเป็นยุคใหม่ๆ ถ้าเป็นยุคเก่าแม่หมอก็จะมีพวกฟอร์ด พวก เอ่อ เยอะ เยอะแยะไปหมดเลย เอ่อ อะไรแบบเนี้ย เขา เขา เขาเริ่มต้นจากคนธรรมดา แต่เขามีความใฝ่รู้ เขาไม่ลดละความพยายามอ่ะ คุณก็เช่นกันอ่ะ เนี่ย ไพ่สอง สอง สองใบเนี้ย ไพ่สองใบเนี้ย เก้าไม้เท้า The Chariot อ่ะ เก้าไม้เท้าคืออะไร เก้าไม้เท้าคือว่าคุณ คุณสู้อ่ะ คุณสู้มาได้ด้วยตัวเองอ่ะ คุณรู้ว่าคุณเก่งอ่ะ ถึงแม้มันยังไม่สุด ถึงแม้มันจะยังไม่ดีที่สุดอ่ะ แต่เก้าไม้เท้าเนี่ย เป็นอะไรที่เป็นเหมือน เป็นเหมือนฟันเฟือง คือการไม่ยอมแพ้ การไม่ยอมแพ้ เก้าไม้เท้านี่คือการไม่ยอมแพ้เลย มันเป็นฟันเฟืองที่ดีในการขับเคลื่อนชีวิตของคุณ ไม่ว่าคุณจะล้มลุกคลุกคลานหรือเจอสถานการณ์อะไรที่ไม่โอเคในชีวิตในตอนนี้นะ คุณมีฟันเฟืองที่ดีในการที่จะ move ตัวเองไปข้างหน้า move ตัวเองไปข้างหน้าให้ ให้ตัวเองประสบความสำเร็จ ต้องแน่วแน่และก็มั่นใจตัวเองด้วยนะว่าเออฉันจะต้องประสบความสำเร็จ อย่าด้อยค่า การด้อยค่าตัวเอง การน้อยเนื้อต่ำใจวาสนาตัวเองเนี่ยมันเป็นอะไรที่หยุดชะงักแล้วปิดสวิตช์เราเลยนะ ดังนั้น ไม่ต้องไปด้อยค่าหรอก ถึงแม้มันโอ้ยมันน่าด้อยขนาดไหนก็ช่างมันเถอะ ไม่ต้องไปด้อย ให้กำลังใจตัวเอง เพราะเราก็อยากได้กำลังใจอะ เราส่วนใหญ่เราตกอับ ส่วนใหญ่เราจะเรียกว่าตกอับเลย เราเจอวิกฤตชีวิตแล้วกัน เราก็ต้องไปหาที่พึ่งละ ไปวัดนั้นไปวัดนี้ ไปสำนักนั้นสำนักนี้เพื่ออะไร เพราะจิตของเราต้องการดีขึ้น ถูกไหม ดังนั้นถ้าจิตของเราต้องการดีขึ้นน่ะ สิ่งที่จะเริ่มต้นได้ดีที่สุดคือเริ่มต้นจากจิตของเราก่อน ไม่ใช่ที่สถานที่นอกตัว สถานที่นอกตัวให้ไปเป็นสิบที่ ถ้าจิตของเราไม่เริ่มต้นก่อนน่ะ มันก็ไม่ ไม่ขาด มันก็แก้ไม่ได้ ดังนั้นคุณต้อง ต้อง ต้องเริ่มต้นที่จิตของคุณก่อน เพื่อให้คุณได้แบบมีกำลังเหมือนขุนพลน่ะ ชาริออตก็จะเป็นระดับระดับขุนพลเลย และขุนพลอันเนี้ย สิ่งเนี้ยคุณจะต้องต่อสู้กับสิ่งที่ดีแล้วไม่ดี ในดีมีเสียในเสียมีดีเนี่ยควบคู่กันไป มองควบคู่กันไป ไม่ได้แบบเออมองด้านดีไปซะทั้งหมดว่าฉันจะแบบดีจนเป็นเป็นการประมาทอย่างนั้นก็ไม่ใช่นะ แต่ถ้าเรามองในแง่ดีมันสบายใจไง แต่ก็อย่าประมาท อย่าประมาท เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าถ้าคุณมีฟันเฟืองที่ดีอย่างที่แม่หมอไป คุณไม่ประมาทกับการใช้ชีวิต มีกำลังใจในการต่อสู้เข้าเข้าใจว่าชีวิตเรามันก็มีอย่างนี้แหละ ทั้งขาวทั้งดำ ทั้งขาวทั้งดำ ทั้งดำทั้งขาวอะไรแบบเนี้ย มันก็มีแบบนี้ แต่เราอยู่เหนือมันได้ เราหาหาเขาเรียกว่าอะไรอะ เอ่อ เจอวิกฤต เอ่อ เจอโอกาสในวิกฤตอะ พลิกชีวิตตัวเองได้จาก จากวิกฤตน่ะ คุณจะเป็นแบบนั้น หนึ่งเหรียญสวยงาม หนึ่งเหรียญเป็นไพ่ที่สวยงามเปล่งประกายเห็นไหม ไพ่หนึ่งเหรียญ เนี่ย สามใบนี้บอกได้เลยว่าคุณจะพลิกชีวิตของตัวเองได้ ปล่อยวาง ทำให้ตัวเองสบายใจ มี vibration ดีๆ ให้ได้มากที่สุด อย่าไป เอ่อ แพ้กับกิเลส มันง่ายมากที่กิเลส มันพอมันเข้ามาปุ๊บเนี่ย น้ำตานี่แบบไหล บางทีไหลเอง แบบกำลังอาบน้ำต้องเก็บต้องความเข้มแข็งเราต้องเกิดนะ แต่เราร้องไห้ให้ใครเห็นไม่ได้นะ ให้ให้คนในครอบครัวเห็นไม่ได้ก็ร้องไป อาบน้ำไป นี่คือความเข้มแข็งของคุณ พอได้ร้องได้ระบายปุ๊บมันก็จะดีขึ้น ให้กำลังใจตัวเอง โอบกอดตัวเอง แล้วก็อย่าลืมว่าคุณยังมีเพื่อนๆที่กำลังต่อสู้คล้ายๆกันกับพวกคุณอีกเยอะมากๆ และโดยเฉพาะคนที่มาชมคลิปของแม่หมอ พวกเราล้วนเป็นหนึ่งเดียวกัน <laughs> น่าจะได้มาเจอกันจากพันธสัญญาที่เคยใช้ชีวิตร่วมกันมา ได้มาพูดมาคุยกัน ได้มาสื่อสารพลังงาน เหมือนเพื่อนที่ดี อย่างน้อยคุณไม่โดดเดี่ยว อย่างน้อยคุณมีเพื่อนในการใช้ชีวิต ถึงแม้จะไม่เคยเห็นหน้ากัน ถึงแม้จะไม่เคยรู้จักกันเลย แต่พลังงานที่ดีส่งถึงกันเสมอๆ Justice Justice แล้วก็ The High Priestess สวยมาก The High Priestess The Hangman The Lover แล้วก็สิบดาบ คุณเชื่อไหมว่าชีวิตคุณจะดีขึ้นจากความผิดพลาด ชีวิตคุณจะดีขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ชีวิตคุณจะดีขึ้นจากความล้มเหลว มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ เพื่อที่จะทำให้คุณได้ชัดเจน กับชีวิต มันเนิบมานาน มันน่วม มันเฉื่อยชา มัน มันเติบโตช้ามานาน จักรวาลล้มโต๊ะใหม่ โซแพนของคุณอาจจะเป็นแบบนั้น ถ้าเกิดหลงทางล้มเลยนะ ถ้าเกิดไปผิดทางชักเริ่มไปผิดทางขึ้น ทีมข้างบนเบื้องบน จักรวาลใดๆก็ตามที่คุณจะเรียกอะ ล้มให้เลยนะ เพื่อเตือนสติ เพื่อเตือนสติ แล้วคุณจะรู้ว่า เออ มันเป็นอย่างนี้จริงๆ เอาจริงๆอะ คนที่ไม่เจอวิกฤตอะ จะไม่เห็นโอกาส ส่วนคนที่เจอวิกฤตแล้วไม่เห็นโอกาสมีไหม มี แต่ไม่ใช่คนที่เข้ามาชมคลิปแม่หมอ เพราะคนที่เข้ามาชมคลิปแม่หมอเนี่ย พวกคุณตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณ เพราะพวกคุณฟังแม่หมอรู้เรื่อง พวกคุณชอบฟังแม่หมอก็ให้รู้ไว้เลยว่าจำเอาไว้นะ ตัวเธอต้องบอกตัวเองอย่างเงี้ย ตัวเธอเป็นคนเก่ง มันต้องมีข้อดีสิ เพราะคนที่เขาล้มแล้วเขาฟูมฟายแล้วเขาไปทางเส้นทางอื่น เขาไม่ฟังแม่หมอหรอก เขาไปไหนต่อไหนเขาเพลิดเพลินเจริญจิตของเขาไปในเรื่องอื่น แต่สำหรับช่องแม่หมอ คุณจะต้องเจริญจิตจริงๆ ตื่นจากจิตจริงๆ เพื่อที่จะแก้ไขทุกอย่าง เหมือนคุณจะต้องมาแก้ที่ต้นตอหรือรากแก้วของต้นไม้ใหญ่อะ สิ่งสำคัญเลยดวงจิตก็เหมือนรากแก้วของต้นไม้ใหญ่ เพื่อที่จะไม่ล้มอีก เพื่อที่จะไม่เจอเหตุการณ์อย่างนั้นอีก และขืนถ้ามันเจอคุณจะแข็งแกร่งมากพอ คุณจะไม่ล้ม คุณจะมีภูมิต้านทาน ให้ความยุติธรรมกับตัวเอง ว่าในเมื่อล้มได้ฉันก็ลุกได้ มันไม่จำเป็น ตาชั่งอะ ถ้ายามที่ตาชั่งเอียงข้างใดข้างหนึ่ง คุณก็ต้อง balance ชีวิตให้มันเสมอ ให้ตาชั่งมันเสมอกัน ทำได้ตลอดเวลา มนุษย์ไม่จำกัดเพศ ไม่จำกัดอายุใดๆทั้งสิ้น คุณสามารถที่จะเริ่มต้นใหม่ คุณสามารถที่จะใช้ชีวิตในแบบฉบับที่เป็นตัวของคุณจริงๆ ได้ตลอดเวลา แม้เพียงวันเดียวที่คุณเริ่มที่จะเปลี่ยนตัวเอง แม้เพียงวันเดียวที่คุณเริ่มที่จะให้กำลังใจตัวเอง มันก็มีพลังมหาศาล ให้คุณสังเกตตัวเอง คุณจะมีพลังมหาศาล คุณจะมีความรู้สึกอิ่มเอมใจอย่างบอกไม่ถูก นั่นแหละคือสัญญาณที่คุณได้คอนเน็กกับตัวตนข้างในของคุณ จิตไม่มีอายุนะ ไม่มีเพศ อย่าไปจำกัดตัวเองจากอายุแล้วก็เพศ แต่อายุและเพศก็คือเขามีไว้ ที่ สำหรับโลกใบนี้เท่านั้นเอง แค่ชั่วคราวแค่มายา แต่เราก็ต้องเล่นนะ มายาเราก็ต้องเล่น แต่เล่นบทไหน เราจะเล่นบทละครของเราแบบไหน เราจะมีชีวิตแบบไหนอะ เรากำกับตัวเองได้ อย่างตรงนั้นน่ะสำคัญที่สุด ว่าเรากำกับชีวิตของตัวเองได้ ทุกอย่างไม่ได้ได้มาง่ายๆ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะในระหว่างทางที่เราจะได้สิ่งนั้นมา เราจะต้อง รู้ว่าเราได้สิ่งนั้นมาแล้วเราจะประคับประคองสิ่งนั้นได้ไปตลอดเวลา จากการที่ได้อะไรมาง่ายๆ มันก็ไปง่ายๆ เช่นเดียวกัน แต่ถ้าเรา ได้มายากเนี่ย เราจะภูมิใจแล้วมันจะอยู่กับเราได้ไปตลอด เพราะเราจะเห็นข้อผิดพลาด เห็นจุดอ่อน เห็นจุดบกพร่องต่างๆ จนทำให้เรารักษามันไว้ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร การงาน การเงิน อะไรทุกอย่างเลย ความรักทุกอย่างเลย เราเห็นข้อบกพร่อง เราเห็นจุดอ่อน เราจึงรักษามันได้ ถ้าเราไม่เห็นข้อบกพร่องและจุดอ่อน ได้มาอีกเราก็เสียไปอีก ได้มาอีกเราก็เสียไปอีก ดังนั้นอย่าน้อยใจกับสิบดาบ อย่าน้อยใจกับสิบดาบที่ออกมาถึงสองรอบ เพราะสิบดาบในที่นี้แบบมันไม่มีละ มันจบละ มันไม่เจ็บมากไปกว่านี้ละ มันไม่มีสิบเอ็ดดาบแล้วในไพ่ทาโร่อะ สิบดาบมันคือสุดๆแล้ว สิบดาบคืออยากจะบอกว่าอย่าไป อย่าไป เอ่อ เสียใจหรืออย่าไปกลัว เพราะมันจะไม่ มันจะไม่สุดไปกว่านี้ละ มันแค่นี้แหละ มันจะแค่นี้แหละ แล้วไอ้สิบดาบของคุณมันก็ผ่านมาแล้ว มันเป็นอดีตแล้วด้วย คุณเจอเมื่อ เมื่อเช้า อ่ะ คุณฟังแม่หมอตอนเย็น คุณเจอเมื่อเช้า มันก็เป็นอดีต ถ้าคุณฟังแม่หมอตอนเช้า เมื่อวานนี้ มันก็เป็นอดีต ยังไงซะ คุณก็ยังอยู่ คุณก็ยังยืนหยัด คุณก็ยังฟังแม่หมอ คุณก็ยังมีสติ ให้กำลังใจตัวเองเข้าไว้ ให้กำลังใจตัวเอง ให้ตัวเองได้ ได้มี passion อีกครั้งหนึ่ง passion สำคัญมากๆนะ passion มันมาจาก เอ่อ แรงบันดาลใจ มัน มันมาจาก ความคิดสร้างสรรค์ แต่เวลาเรา drop ตัวเอง เวลาเราเจอสถานการณ์แย่ๆ เวลาเราเสียใจ เศร้าใจ อะไรต่างๆเนี่ย ไอ้ความคิดสร้างสรรค์และแรงบันดาลใจมันไม่ขึ้น ใช่ไหม มันไม่ขึ้นเลย พยายามจะฝืนยังไงมันก็ไม่ขึ้น ดังนั้นทำยังไงก่อน ก็คือเคลียร์ เคลียร์ไอ้ที่เศร้าใจเสียใจเนี่ยออกไปก่อน ปล่อยวางมันไปก่อน คิดซะว่าเราไม่ได้เจอคนเดียวหรอก ทุกคนต้องเจอ ดูไปดูประวัติหลายๆคน อย่าไป อย่าไปบอกว่าเขาโชคดีกว่าคุณนะ เขาไม่ได้โชคดีกว่าคุณ เขาเทียบเท่าคุณ อย่าไปดูประวัติของคนที่ ที่ ที่คุณแบบ เออ คุณอาจจะรวย เขารวยแล้วตอนนี้ คุณอาจจะมองว่าเขารวยแล้ว เขาโชคดีกว่าคุณ เขามีการศึกษากว่าคุณ เขาอะไรเงี้ย มันมีคนที่ไม่มีการศึกษาอีกเยอะมากๆ ที่เขาประสบความสำเร็จ และมันมีคนที่ โอ้โห ชีวิตเขาพลิกผันมากๆ โดยที่แรงต้านในจิตในใจของเรามันจะไม่มีให้ ให้ ให้กับเราเลยอ่ะ มันจะเป็นการยอมรับเลยว่า เออ เขาทำได้ เราก็ต้องทำได้ มันไม่มีขีดจำกัด เราต้องทำได้สิ คุณต้องบอกแบบนั้น เดี๋ยวแม่หมอจะให้ไพ่ สำหรับนี้ช่วยบอกเพิ่มเติม คุณจะลุกได้อีกครั้ง คุณไม่ต้องห่วงนะ คุณจะลุกได้อีกครั้ง The High Priestess สัญชาตญาณของคุณจะเป็นตัวบอก ไพ่ใบนี้ออกบ่อย ออกบ่อย คุณต้องเป็นตัวของตัวเองนะ คุณต้องเป็นตัวของตัวเอง คุณจะต้องบรรเลงเพลงชีวิตของคุณน่ะ จากตัวของคุณเอง ไม่มีใครเขียนบทให้คุณ คุณเขียนบทเอง คุณเป็นคนเขียนบทเอง ไอ้สิ่งที่มันเจอ คุณอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมกับคุณนะ ฉันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ฉันอุตส่าห์ทำดี ทำไมฉันต้องเจออย่างนั้นอย่างนี้ ช่างมันเถอะ มันผ่านไปแล้ว เริ่มต้นใหม่ หลังจากนี้รู้ทุกวินาทีที่เราใช้ชีวิตเรียนรู้ความรู้สึกของเรา เรียนรู้การกระทำของเรา สังเกตการกระทำของเรา สังเกตความคิด vibration ของตัวเรา มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดี แล้วก็มั่นคง แล้วคุณจะภาคภูมิใจว่า ชีวิตมันช่างดีเหลือเกิน ขอบคุณ ขอบคุณคนนั้นนะที่ทิ้งเราไป ขอบคุณเหตุการณ์ในครั้งนี้ที่ทำให้เราหมดตัวนะ และทำให้เราได้มีมากขนาดนี้ ทำให้เราได้เริ่มต้นใหม่ หรือคุณต้องขอบคุณเหตุการณ์เดิมๆอ่ะเชื่อเถอะ วันหนึ่งคุณจะต้องขอบคุณเหตุการณ์เดิมๆ เพราะว่ามันจะทำให้คุณมีความรู้มากขึ้น มีความแข็งแกร่งมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพหรือเรื่องใดๆ ถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพอ่ะ คุณปวดหัว คุณตัวร้อน คุณมีวิกฤตกับสุขภาพอ่ะ จนทำให้คุณมาดูแลสุขภาพอ่ะ ถ้าคุณไม่เป็นอะไรซะก่อนอ่ะ ถ้าคุณไม่ ไม่ เออ ไม่สุขภาพมันไม่แย่ซะก่อน คุณก็ไม่มาดูแลใช่ไหมคุณก็ยังใช้ชีวิตแบบโอ้โหทำงานมีความเครียด เอ่อ อะไรไม่ ไม่รักษาร่างกายเลย ไม่ ไม่คอนเน็กกับร่างกายเลย ไม่สงสารเลยอ่ะ เห็นใจคนอื่นแต่ไม่เห็นใจร่างกายตัวเองเลย พอร่างกายเริ่มส่งสัญญาณปุ๊บคุณก็อ๋อ ร่างกายเราก็ต้องการการใส่ใจเหมือนกัน อาหารการกินการพักผ่อน เนี่ย มันจะมีข้อดีอยู่ในนั้นเสมอ มันจะมีข้อดีอยู่เสมอ คุณจะได้ขอบคุณกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเพื่อทำให้คุณได้เป็นคนใหม่ ความหวานรอคุณอยู่ความละมุนละไมความชื่นใจในชีวิตรอคุณอยู่ คุณล้มนะ คุณลุกได้แน่นอน ไม่ต้องห่วง เมื่อคุณล้มแล้วคุณลุกได้แน่นอน แล้วการลุกในครั้งนี้มันจะเป็นการลุกขึ้นยืนแบบยืดอกเลย ยืดอกเลย สง่าผ่าเผย สง่าผ่าเผย แล้วก็หลังจากนี้คุณจะมีชีวิตที่ เอ่อ เขาเรียกว่ามีชีวิตชีวา มีชีวิตที่มีความเบิกบาน มีความสุขมีความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น ตัวตนเก่าของคุณจะถูกทลายออกไปทั้งหมด มันจะเคลียร์ มันจะ อื้อหือ เอาออกไปเลยอะ ตัวตนที่มันไม่ใช่เส้นทางของคุณอะ แต่มันยังเหลือตัวตนภายใน คำว่าตัวตนเก่ามันจะถูกเคลียร์ออกไปก็คือตัวตนที่ไม่ใช่เปลือกนอก ที่คุณหลงเอาเปลือกนอกเข้ามาครอบไว้ แต่หลังจากนี้คุณจะได้เจอตัวตนที่มันติดมาอยู่กับกายเนี่ยตั้งแต่เกิด มันเป็นจิตวิญญาณเดิมแท้ของคุณ มันมีเป้าหมายของมัน มันรู้ว่ามันมีดีอะไร จิตวิญญาณของคุณน่ะ จิตวิญญาณของพวกเราอะ รู้ว่ามีดีอะไร เราจะได้โชว์มันละ เราจะได้เข้าสู่เส้นทางละ เราจะมีความสุขมากขึ้นแน่นอน และคุณจะขอบคุณชีวิต นี่คือสิ่งที่แม่หมอเห็น คุณจะขอบคุณชีวิตได้ วันนี้ก็แม่หมอหวังว่าคลิปนี้จะทำให้คุณสบายใจขึ้นนะคะ แล้วก็มีความสุขมากขึ้น ได้ keyword สำคัญกลับไปใช้ในชีวิตประจำวัน ก็ขอบคุณในการติดตามรับชมรับฟังช่องแม่หมอนะคะ ถ้าอย่างไงก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันและกันได้ในทุกๆวัน กดหัวใจ กดไลค์ กดอะไรก็ได้ ให้ ให้รู้ไว้ว่าแม่หมอก็ไม่ได้อยู่คนเดียวเหมือนกัน ยังมีพวกคุณที่เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ